การขึ้นรถลงรถแบบถูกต้องทำยังไงไปเรียนรู้กัน
ต่อไปเป็นวิธีการขึ้นและลงรถที่ถูกต้องนะครับซึ่ง
การขึ้นรถลงรถแบบถูกต้องและ safe safe ยังไง
ขั้นตอนแรกก็คือให้ผู้ขับขี่เนี่ยมายืนอยู่ข้างๆตัวรถแล้วก็บีบเบรกหน้าพร้อมกับตั้งรถตรงนะฮะเก็บขาตั้งข้างก่อนเลยก่อนที่จะก้าวขึ้นรถนะฮะต่อมาเราจะทำการหันมองหลังทางด้านขวานะครับเพื่อเช็คความปลอดภัย
อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ปลอดภัยไว้ก่อนหันมองหลังทุกครั้ง
ขั้นตอนต่อมานะครับให้ตัวผู้ขับขี่เนี่ยก้าวขึ้นนั่งบนรถ นะครับหลังจากที่นั่งอยู่บนรถแล้วเนี่ยให้วางตำแหน่งของเท้าซ้ายอยู่ที่พื้นแล้วก็เท้าขวาเนี่ยวางอยู่ในตำแหน่งของพักเท้า แล้วก็มือทั้งสองข้างบีบทั้งเบรกหน้าและก็เบรกหลังเพื่อความมั่นคงในการหยุดรถขั้นตอนของการลงรถที่ถูกต้อง
การลงรถที่ถูกต้องแบบ safe safe และปลอดภัย
ก็ทำสลับขั้นตอนกับการขึ้นรถโดยขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะต้องทำการสำรวจความปลอดภัยโดยการหันมองหลังทางขวาครับว่าไม่มีรถวิ่งมาจากทางด้านหลังเราขั้นตอนต่อไปให้เราก้าวลงมาจากรถก่อนเลยโดยที่เรายังไม่เตะขาตั้งข้างลงนะครับ หลังจากก้าวลงมาจากรถเสร็จเรียบร้อยค่อยเตะขาตั้งข้างลงวางรถนะครับในตำแหน่งที่พื้นแข็งพอสมควรนะครับ
อืมอย่าลืมเตะขาตั้งลงและเช็คพื้นดีๆล่ะ
สามารถวางรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็หักแฮนด์ทางด้านซ้ายพร้อมกับปล่อยมือทั้งสองด้าน
แม่แค่นี้เองขั้นตอนการขึ้นลงรถแบบ safe safe
และนี่ก็คือขั้นตอนของการขึ้นและก็ลงรถเพื่อที่ผู้ขับขี่สามารถขับขี่รถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ